รับเด็กน้อยมาแล้วนะคะ กำลังกลับบ้าน เอ้ย ให้ ให้เขานอนในเนี้ย แบบให้เขาได้ซุกตัวอุ่นๆ ไม่นอนไปนอนพาดอยู่แบบนี้ ยังกินนมขวดไม่ค่อยเป็นนะคะ ป้อนนมขวดให้ นม นมแพะอะค่ะ ยังกินไม่ค่อยเป็นเลย เฮ้ย งานงอกอีกแล้ว เออ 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 ขี้บ่นซะด้วยนี่ โอ้ ขี้บ่นซะด้วยนี่ เออ โอ้ นนนนนนเด็กหน้าดำนี้ เด็กหน้าดำนี่ขี้บ่นซะด้วยนี่ ฮะด้วย อืม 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 เออ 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 เป็นเด็กผู้ชายนะคะ น้องเป็นเด็กผู้ชาย อืม เอ้ย ส่วนสาเหตุว่าทำไม เจ้าหลงถึงไม่สามารถให้ลูกกินนมได้นะคะ เพราะว่าหลงต้องให้ยาค่ะ แล้วยาบางตัวเนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้ มันไม่สามารถ ที่จะให้นมลูกได้อะค่ะ มันจะเป็นอันตรายกับเจ้าตัวเล็ก ก็เลยกลายเป็นว่าต้องป้อนนมแพะให้กินกัน แล้วน้องก็แบบไม่ได้กินนมแม่เลยอะ โอ้ย ยายอ้อยก็เลยงานเข้าอีกแล้ว เอ็นดูจังเลยนี่ เลี้ยงเด็กเล็กๆก็เลี้ยงยากด้วย เราก็ทำงานอีก โอ้โห แม่เจ้าชีวิต สงสัยต้องกกไฟหรือเปล่าเนี่ย ตัวเล็กแบบนี้ <laughs> รถ รถมัน รถมันเหวี่ยงกล้องมันก็โยกไปด้วย เดี๋ยวถึงบ้าน เดี๋ยวอ้อยค่อยอัปเดตน้องตัวเล็กให้ทุกคนชมอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ก็ เมื่อกี้ป้อนนมก็รั่วเลี่ยรั่วเลี่ยกินมั่งไหลออกมั่งก็ตามประสานั่นแหละค่ะ เพราะน้องยังกินจากขวดไม่เป็น นั่นยังกินกับ กับจุกไม่เป็น ก็ต้องพยายามกันนะคะ โอ้ย เมตตาแม่หนูด้วยนะครับ เมตตาน้องหลงด้วยนะคะทุกท่าน คืนเดียว คืนเดียวนะคะ มาเมื่อวานวันศุกร์ตอนเย็น คืนเดียว เจ็ดพัน กว่าบาทแล้วอะ เพราะว่าค่าผ่าคลอดนั่นคือแพงอยู่แล้ว ตั้งแต่ตอนที่น้องบัวคลอดได้ละค่ะ น้องบัวแมวของป้าบุหลันอะ เฉพาะค่าผ่าคลอดคืนเดียวนะคะ แปดพัน กว่าบาท อันนี้ของหลงนี่ เจ็ดพัน กว่าบาท เฉพาะค่าผ่าคลอดคืนเดียว ยังไม่รวมคืนต่อต่อไป ไม่รวมค่ายงค่ายาอะไรทีนี้ เออ